สวัสดีครับ ผมก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทัดซ่าพาจ้วด มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆคือเก่าล่ะครับ แซ่บนัวครัวทัดซ่าเฮา สิมาเฮ็ดเมนูขนมจีนน้ำยาป่าสมุนไพรพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย แซ่บคือเก่าหั่นล่ะครับ ก่อนอื่นเฮาก็เอาบักพริกกับปลาทูลงไปต้มซะก่อนในน้ำปลาแดกซะก่อนพี่น้อง นี่ล่ะ เฮาก็ต้มไปเรื่อยๆ ให้มันสุกมันเปื่อยพุ้นล่ะก็ว่ากันไป นี่ล่ะ ฟดบุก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 แล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นเป็นสุกที่เรียบร้อย เฮาก็ท้าวขึ้นมาใส่พระธาตุบาดนี้ โอ้ ปลาทูก็ตัวใหญ่ๆ สองโตพุ้นเด้ แล้วก็บักพริกที่เฮาต้มไว้หั่นละ เอาท้าวขึ้นมา นี่ล่ะบาดนี้ เบ้ย ควันหอมๆ ขนาดตั๊ว ตักขึ้นตักขึ้นว่าซั่นนี่ หลังจากนั้นเป็นที่เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนี่ เฮาตักขึ้นมาเรียบร้อย เฮาก็สิมาตำบักพริกเด้อบัดพี่น้อง ตำบักพริกตำเครื่องมันนี่แหละ แล้วเฮาก็บักพริกลงไปในครก พริกที่เฮาเตรียมไว้หั่นล่ะพี่น้อง เอาลงไป ลงไป เอาบักพริก แล้วก็เอาพวกกระชาย แล้วก็หอมแดงลงไป แล้วก็ตำโขลกโขลกคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนี่ล่ะพี่น้อง ตำตำตำให้มันแหลกๆ เลยบัดนี้ เอาตำตำเข้าไป ปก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 ก็ว่ากันไปดีๆ นี่ล่ะ หลังจากแหลกแล้วที่เรียบร้อยนี่ เฮาก็เอาปลาทูที่เฮาต้มไว้แล้วเฮาเคี่ยออกไว้นี่ละ นี่เฮาก็เอามาใส่ลงไปเลย เทลงไป แล้วก็ตำให้มันเข้ากันกับเครื่องพี่น้อง ตำให้มันเข้ากัน ตำแหลกๆ เด้อบาดนี้ นี่แหละน้ำยาเฮาสูตรสมุนไพร อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ หยังวะ เอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม หลังจากนั้นเฮาก็มาตักใส่จานไว้ บาดนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเด้บาดนี้พี่น้อง เอาตักใส่ไว้นี่ ตัก เอ้ย สิบ่ข้นปานหยังบ่พี่น้องเอ้ย ปลาทูสองโต นี่ล่ะบาดนี้หลังจากนั้นเฮาก็เอาน้ำอันเก่าหั่นล่ะ น้ำปลาแดกอันเก่าหั่นล่ะ แล้วก็ใส่พวกใบมะกรูดลงไป แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ก็ว่ากันไป แล้วก็เอาอันนี้ล่ะที่เฮาตำไว้น่ะลงไป แล้วก็คนให้มันเข้ากันกับน้ำพี่น้อง เอ้ย ข้นขนาด แล้วก็ใส่ขาดบ่ได้แม่นผงนัวพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปหนึ่งช้อน สองช้อน ห่วย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาเลือดไก่ลงไป เอาเลือดไก่เทลงไป นี่ล่ะ คนคลุกเคล้า แล้วก็ใส่ผักลงไปบาดนี้ ผักอันนี้เขาเอิ้นผักชีลาวพี่น้อง ผักชีลาว แล้วก็พวกผักชีหอม เสร็จเรียบร้อยนี่พี่น้อง เฮาก็คนบาดนี้ให้ผักมันสุก แล้วก็เติมปลาแดกนัวๆ ลงไปอีกจักหน่อยหนึ่ง นี่ละ โอ้ย หอมห่วยๆ แท้เนาะ แต่แซ่บขนาด เอ้ย พุ้นน่ะ แคนเอาต้านพุ้นน่ะ โอ้ย แซ่บขนาดพี่น้อง เอา หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อย เฮามาตักไปกินได้บาดนี้ เฮ้ย พุ้นน่ะ ตักใส่หลายๆ น้ำข้นๆ พี่น้องเอ้ย สูตรน้ำยาป่าเด้นี่ บ่ได้ใส่น้ำกะทิหยังวะ พุ้นน่ะ แบบเป็นตาแซ่บขนาด เห็นแล้วน้ำลายแตกพี่น้อง ตักใส่หลายๆ สุดยอดมากเลยว่าซั่น เอา เฮาก็มากินนำกันบาดพี่น้อง เอา โซ้ยเข้าไปคำใหญ่ จวดเข้าไป เอ้ย หวานจ้วย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ